อย่างกรณีอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการสังเกตเส้นผมยังไงบ้างครับว่าเส้นผมเราเนี่ยเสียหรือไม่เสียหรือว่าไง
คือปกติผมที่ดีเนี่ยมันจะมีความเป็นเงางาม ลูบแล้วเนี่ยลื่น ผมที่เสียเนี่ย
ไม่ลื่นเลยเพราะเซ็ตมาแน่นมาก
ความเงามันจะลดลง แล้วก็ลูบแล้วเนี่ยมันจะมีความสาก
แล้วเวลากรณีของผมเสียแบบนี้ครับมันมีวิธีการรักษาไงบ้าง
ผมมันเป็นเคอราตินมันเป็นเซลล์ที่ตายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันเสียไปแล้วคือเสียไปเลย
อืม อ่า
มันไม่สามารถจะฟื้นฟูได้
อืม
ไม่ว่าจะทำทรีทเมนต์ไฮโซขนาดไหน
จะใช้อะไรเพราะว่ามัน
เป็นหมื่นเป็นแสน
ออกมา อ่า
มันก็ตายไปแล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือเอาโปรตีนไปเคลือบมันนิดนึงเพื่อให้มันเหมือนกับปิดไม่ให้มันเปราะไปมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาทำทรีทเมนต์ต่างๆที่ที่เขาจะรักษาพวกนี้เขาก็จะหาอะไรมาเคลือบปิดคือ
ครับ เขาเรียกอะไรนะเหมือนเกล็ดผมป่ะ
ใช่คือผมเนี่ย
ปกติมันจะเปิดใช่ไหม
ข้างนอกมันก็จะเป็น cuticle cortex medulla ถ้าสมมุติว่า cuticle มันอยู่เนี่ยผมมันก็จะสวยแบบนี้แข็งแรง
cuticle คออ่า สามชั้น อ่า cuticle นะ
แต่ถ้า cuticle มันหายไปแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะมีความหยาบแล้วก็แล้วก็จะไม่ค่อยสะท้อนแสง
ครับ